วันนี้เราจะมาดูระบบ โซล่าเซลล์นะครับ off-grid ชุด ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผม แผงอ่าสามร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ Inverter ห้าพัน นะครับผม ห้าพัน วัตต์ เดี๋ยวจะมาทดสอบกับกาน้ำร้อนขนาด ขนาด หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับตัวนี้กาน้ำร้อน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ นี่นะครับ ตัวนี้แบตลิเธียมนะครับ อ่า เก้าสิบ แอมป์นะครับ เป็นแบตมือสองนะครับ ตัวนี้ ใส่แบตมือสองครับ ราคาเลยไม่แพง ถ้าเป็นแบตมือหนึ่งราคาจะโดดขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ เปิดกาน้ำร้อนแล้ว อันนี้เราเสียบแผงอยู่นะครับ แต่ตอนนี้วันนี้ไม่มีแดดนะครับ มันก็เลยเข้าแค่นี้ หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์กินกระแสอยู่ที่ประมาณนี้ครับ หกจุดสาม แอมป์ มีระบบต่ำตัดพร้อมนะครับตัวนี้ แล้วก็ป้องกันการโอเวอร์โหลดด้วย ครบนะครับ สามารถเอาไปเพิ่มแผงเพิ่มแบตได้สบายนะครับตัวนี้ นะครับ น้ำร้อนแน่นอนครับผม ชงกาแฟหุงข้าว นะครับ ใช้สบายครับ พัดลม ทีวี ตู้เย็น เครื่องซักผ้า ขอแค่แบตถึงๆครับ ใช้งานได้สบายแน่นอน